ตอนบทเรียนการปลอมตัวของนายอำเภอลาบดอเฮยเปปี <t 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 ้ย้เร um ิ่มบทเรียนการพรางตัวกันถ้าเธอรู้วิธีพรางตัว เอาจะเนียนจับคนร้ายได้ง uh ่ายขึ้นท่านที่หนึ่งวางใบหน้าเฮ้ยฮะฮะฮะเขาอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยฮะอยู่นี่ว้าวเราอยากลองเหมือนกันฮะ ดูฉันบ้างนะนะนะอันนี้ไม่อขอลองอีกอันอนี่แล <c oughs> หละฟังตัวสมบูรณ์แบบเอ <c oughs> อเออไปนะเอา ท่านที่สองการพลางทั้งตัวหรือที่เรียกว่าพลางตัวล่องหนเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ว้าวเจ๋งมากเราอยากลองดูเมือนกันเฮ้ยเฮ้ยว้าวหมกเหม่งเลยจะซ่อนที่นี่ดาบี้ฉันจองตรงนี้นะ

ชช่่วววยยยด้เข้าสู่การฝึกปฏิบัติจริงพวกเรามาพลางตัวเพื่อจับหมาป่ากันฉันด้วยพลางตัวเรียบร้อยเฮ้ ยอมีคนมาซ่อนแล้วว้าวผมอยากจะรูกจับเค้กแล้งโอเคฮะเยฮ่าโอ้ว้าวพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นคุณผมเอาบ้างเค้กยักษ์ที่มีเชอร์รี่ลูกเตออยู่ด้านบนเหรอ

ฉันเจาทุกอย่างโอ้ว้าวเค้กชิ้นใหญ่จังเอาไปเอาไปฉันเป็นหัวขโมยอาหารสุดเจ๋งแม้แต่ตำรวจก็จับฉันไม่ได้มาป่าดิขอดูเถอะ มาป่าสัปะหลาเขพูดได้น่ากลัวจังเฮ้ยยยดยยยยยยนยย้ยยยไยยยะยยยยยยอยยยยยย้ยยยฮยยยวยยยยยย โดนบี้เออนายจับหมาป่าได้สมลาดเค้กอย่ากเข้ามาโอ้ยเย้ได้ผลภารกิจสำเร็จตอนเมื่อเราไปโรงเรียนด้วยตัวเอง ตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปรงเรียนสายนะรงเรียนเฮ้ยใครไปกัน จะพาไปโรงเรียนนะนโอ้แม่ครับไม่ต้องไปหรอกพวกเราต่อแล้วพวกเราไปเองได้ฮะแต่มันอันตรายนะไม่ต้องห่วงเราจะระวังอหนูจะแอบตามไป<อ>ไม่เป็นไรค่ะ ถนนทัได้เลยเกือบไปแล้วนะเวลาข้ามถนนให้ใช้ทางม้าลายสีแดงคือหยุดสีเขียวคือไปโอเค เราไปได้แล้ว <S <s อยู่ไหนหลังทางหนอเด็กๆอย่าออกนอกถนนใหญ่มันอันตรายนะตัวอย่างเช่นอมันแรงเยอะมาก อยู่บนถนนสายหลักเสมอนะเอเข้าใจแล้วขอบคุณค่า้มนั่นเขาทำอะไรอยู่อ่ะตามเด็กๆอย่างน่าสงสัยไปเร็วเกือบถึงแล้วใช่ไปเถอะ <c oughs> ไายเด็กๆแถนี้มีซปเปอร์มาร์กเก็ตไหมอ๋อมีร้านหนึ่งอยู่ใกล้โรงเรียนบอกข้างหน่อยได้ไหมออฮะพวกเขาคุยกับคนแปลกนะหยุดนะคุนคีปทำไมคุณถึงตามเด็กๆฉันยทำร้ายตำรวจวเหรอเฮ้ยเ้ยฉันเองอ๋อเฮ้ยจ้าจ้า หยุดก่อนฉันป่าปิ่ยองเฮ้ยเออเออเออป่าปิ่ยองฉันแอบปกป้องเด็กๆอยู่ไม่นะพรกะเขาขึ้นรถแล้วตามไปใกล้ถึงแล้วคุณคะมันอยู่ตรงนั้นคุณต้องกลับไปไม่กลับเพราะฉันหลอกเธอไง ิดตรงนั้นไงนี่ตำรวจจอดรถเดี๋ยวนี้อ้พวกเขารู้ได้ไง้จับฉันไม่ได้หรอก เราจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งนี่มันง่ายสุดๆเหรอใส่มา,าฉันได้ไงรีบหน,น,<ะ>นีนี่ไม่ทนละจะทนฉันจะไปทำอีกแล้วเดี๋ยวนายนายต้องมากับเรา นากพี่สองพวกเราเกลัวมากไม่เป็นไรแล้วแต่จำไว้อย่าไว้ใจคนแปลกนะและอย่าขึ้นรถพวกเขาเอ,ออเข้าใจแล้วช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับในอำเภอลาบาร,รเ์เด็กๆการออกไปข้างนอกคนเดียวนั้นอันตรายมากเธออาจจะหลงในการจราจรที่ขับข้าง หรือบาดเจ็บจากรถยนต์และในที่ที่ไม่คุ้นเคยอาจจะมีความเสี่ยงและคนแปลกหน้าก็อาจจะมาทำร้ายเธอได้เพื่อความปลอดภัยควรออกไปกับผู้ใหญ่เสมอนะโปรดจำให้ขึ้นใจล่ะตอนสัตว์ประหลาดทะเลแสนน่ากลัวตำนานเล่าขานว่า น่สัตว์ประหลาดน่ากลัวอาศัยอยู่ในทะเลแล้วใครก็ตามที่ได้ยินเสียงร้องมันจะถูกพาตัวไปอ้าอ้าโอ้อสัตว์ประหลาดทะเลน่ากลัวจังเลยโอ,โอ้เด็กๆไม่ต้องกลัวสัตว์ประหลาดทะเลไม่มีอยู่จริงเอเออเออ อ้โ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 หโอ้โหโอโหโอ้โห้โหโอ้โหโอ้โาโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โโอหอหลอ้โหโอ้หอ้อ้โอ้โห้โ

ไม่นะหมอกหนาเกินไปฉันจะพัดหมอกออกไปซุปเปอร์วินเบสเออหมอกหายไปแล้วอ่ะเด็กๆอยู่ตรงนั้นอ่ะช่วยด้วยขึ้นไปบนกระดานหัวหน้าข้างหลังข

จดเราไปขึ้นเรือกันก่อนเถอะรูวะ้วาหลังเขาเป็นสัตว์ที่อ่อนโยนทำไมมันถึงจอมตีเรือะมันอาจจะต้องการบอกบางอย่างกับเราโอ้ ว่ามันคงอยากพาเราไปที่ไหนสักแห่งล้โล้ลูกของวันหลังค่อมติดอยู่บนชายหาดอะดูเหมือนว่ามันจะต้องการให้เราช่วยลูกของมันนะโอ้ ไม่นะลูกวานตกอยู่ในอันตรายเราต้องช่วยมันเดี๋ยวนี้เลยอืม,อม วันนี้พวกเราก็พร้อมส่งลูกวานกลับสู่ทะเลแล้วปาปิยองเดี๋ยวจัดให้ใหทุกคน <stop ande S 1> มาช่วยกัน <c oughs> <c oughs> เย้เราทำได้ว้าวน่าทึ่งมากละกรช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับในอำเภอลาบาร์โด เด็กๆวันหลังค่อมเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพวกมันตัวใหญ่อ่อนโยนและรู้จักในชื่อของนักร้องแห่งทะเลพวกมันเดินทางด้วยกันและสื่อสารกันด้วยการเปล่งเสียงที่ไพเราะและยาวเสียงนี้ช่วยให้พวกมันพูดคุยกันหาทิศทางและหาเพื่อนได้นั่นน่าทึ่งใช่ไหมล่ะฮ่ล